ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อ แล้วก็ ที พี ไอ โพลินก็ให้ตามไปเรื่อยๆจน สิบสาม สิบสี่ บาทเนาะ
อ่าครับ
อืมก็ยังตามต่อนะฮะยังถือไว้ใช่ไหมฮะหุ้นตัวนี้
อ่าก็ยังถือครับ
อืมฮะส่วน แซด เองแล้วฮะ
ตัวของทางด้านแซก็เรายังมองดีครับเรามองดีฮะเรามองว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งในตัว
สมบูรณ์นะฮะ ถือ อืมเพราะมันยังไม่ไป
turnaround ครับ
อืมแต่นี่มันยังไม่ไปเลยตั้งแต่เช้าเลยนะ
ฮะก็อาจจะดูน่ารำคาญสักนิดหนึ่ง แต่ว่าเป็น pricing ที่ค่อนข้างดีครับ
ราคาพื้นฐานเท่าไหร่อีกทีนะ
พื้นฐานเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ บาทครับ
ยี่สิบสี่บาทนะฮะหุ้นสมบูรณ์โภชนะเอ้ยไม่ใช่สมบูรณ์แอดวานซ์นะคะ
สมบูรณ์แอดวานซ์ครับ
ขอโทษขอโทษ
สมบูรณ์โภชนานี่เป็นร้านอาหารครับ
ใช่ใช่ใช้บริการบ่อย
ร้านอาหาร ครับ
ค่ะอันนี้เขาผลิตชิ้นส่วนนะฮะ
แล้วก็ ใช่ครับก็เป็นชิ้นส่วนอุตสาหยานยนต์ครับ
อ่ะดูทางตลาดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นยังยืนที่เหนือบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดนะฮะเป็นยังไงต่อฮะ
ก็ต้องบอกว่าพยายามนะฮะตลาดก็พยายามที่จะให้ได้เหนือพันสี่ร้อยแปดสิบสี่จุดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูเที่ยวนี้จะเห็นว่าตลาดที่เบรกขึ้นมามีสองจุดสำคัญสำคัญก็คือแถว หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กับอันที่สองก็คือเป็นด่านแถว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ซึ่งตรงด่านหลังเนี่ยก็ยังจะเบรกไม่เบรกอยู่ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยภาพก็คือเราอาจจะเจอการแกว่งอยู่ในกรอบตรงนี้ครับคือวันนี้ไม่ผ่านไปเนี่ยทำให้สัปดาห์หน้าเรามีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันที่อาจจะมีแกว่งตัวหรืออ่อนตัวลงบ้างเพราะว่าของหลายๆประเทศต้องบอกว่าภาพเป็น positive ใน medium term แต่ว่าระยะสั้นๆหลายๆคนเนี่ยรับข่าวเรื่องของอเมริกามาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะฉะนั้นในระยะสั้นๆเนี่ยข่าวดีตัวนั้นมาแล้ว ถ้าเกิดสมมติมีอะไรไม่ดี เช่น งบออกมาไม่ดี ตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดี หรือสัปดาห์หน้าอเมริกาเองเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวจะออกมาเป็นสัปดาห์แรกๆหลังจากที่หยุด shutdown ไปสักประมาณสองอาทิตย์ได้เนี่ยตรงนี้หลายตัวเลยอาจจะออกมาไม่ได้ดีหรืออาจจะไม่ดูน่าประทับใจนะครับ ก็จะเป็นความเสี่ยงในตัวสัปดาห์หน้า ซึ่งทำให้ตลาดอาจจะแกว่งได้ แต่ว่าแกว่งสัปดาห์หน้าจะเป็นโอกาสที่ดีก็นักลงทุนควรจะจับตาหาโอกาสซื้อเอาไว้ครับ
อืมค่ะแต่ถ้านักลงทุนที่ถือมาแล้วล่ะฮะถ้ามันแกว่งทำไงคะ
ก็มาดูแล้วไม่ได้น่ากลัวนะ เพราะว่ากรอบของการแกว่งเนี่ยมันก็คือประมาณแถวจุดที่มันเบรกขึ้นมาคือ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเจอการแกว่งอยู่แถวๆนี้ฮะ ให้น่าเบื่อเล่นคือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถึงแถว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แถวนี้ฮะมองกับมองกรอบเลขกลมๆเนี่ยก็อยู่แถวๆนี้ครับ
อืมค่ะค่ะก็เทรดตามตัวตามจังหวะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้น่ากลัว อันนี้หนึ่งถ้าไม่ใช่หุ้นใหญ่
ค่ะ อือฮึ
ถ้าไม่ใช่หุ้นใหญ่เนี่ยแทบอาจจะไม่รู้สึกผลเลยด้วยซ้ำนะครับ เราเห็นหุ้นกลางหุ้นเล็กในโมเมนตัมน่าจะเป็น
อ๋อไม่ขยับ อืม
positive ถึงแม้ว่าตลาดจะมีแกว่งบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นหุ้นใหญ่ใช้จังหวะแกว่งนั้นนะฮะในการที่จะหาจังหวะซื้อ
อืมค่ะค่ะแล้วหุ้นใหญ่ที่ทางกสิกรไทยมองตอนนี้เป็นหุ้นประเภทไหนยังไงคะ
เออเราชอบธนาคารแต่ชอบตัวอสังหาริมทรัพย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามองว่าเอ่อแต่ละตัวนี้ยังอยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจและโมเมนตัมหุ้นกลุ่ม ธนาคารกับพลังตัวของทางด้านอสังหาเนี่ยเป็นโมเมนตัมที่เป็นบวกครับ ก็ตัวนี้ถ้าเราชอบมากสุดในตัวกลุ่มธนาคารคงจะเป็น เค ที บี
อ๋อฮะ
นะครับถามว่าทำไมเราชอบ เค ที บี ก็เราคิดว่าโดยภาพรอบใหญ่ๆเนี่ย เค ที บี เป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับเราลองนึกดูว่าเอ่อสิบเอ็ดปีที่แล้วเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้น
ค่ะ
ใหญ่สักตัวหนึ่งในกลุ่มธนาคารเราจะนึกถึง บี บี แอล
ค่ะ
นะครับเจ็ดปีที่แล้วแปดปีที่แล้วเนี่ยเราจะนึกถึง เอส ซี บี วันนั้นเป็นคนแรกที่ทำเรื่องสินเชื่อพวกรายย่อยที่แล้วโด่งดังมากพอสักห้าปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าสี่ปีที่แล้วห้าปีเนี่ยเราพูดถึง K-Bank
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะครับมาจับธุรกิจ เอส เอ็ม อี มาทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็พอมาถึงวันนี้เนี่ยก็จะเริ่มมาถึงจุดที่เอ๊ะคนไหนคนไหนบ้างที่ทำแล้วยังมีโอกาสที่จะทำให้ดีขึ้นก็จะเป็น เค ที บี นะครับเพราะว่าวันนี้ เค ที บี เนี่ยยังพัฒนาสินเชื่ออีกหลายรูปแบบเลยเขาเป็นคนที่มีฐานลูกค้ากว้างมากๆเลยเพราะว่าราชการทั้งหมดนะครับก็ใช้บัญชีของกรุงไทย อันที่สองก็คือตัววันนี้เนี่ยเขายังทำอะไรได้อีกหลายอย่างยังสามารถพัฒนาบริการสินเชื่อรายย่อยยังสามารถที่จะเพิ่มรายได้ที่เป็นพวกที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเป็นพวกค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยโอ้ต้องบอกว่ามีมี area ที่สามารถทำได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเขาทำขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราคิดว่าความโดดเด่นตรงนี้จะ อีสูงแล้วก็เหนือกว่าตัวของทางด้านธนาคารอื่นๆซึ่งต้องบอกว่าทำดีมากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการจะดีให้แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะๆกว่าจากตรงนี้เนี่ยเอ๊ะมันจะเริ่มไม่ง่ายเท่านะครับตัว เค ที บี เค ที บี เนี่ยมีโอกาสที่จะทำตัวเองให้ดีขึ้นไปได้มากกว่านั้นก็มองว่าเอ่อถ้าเกิดมีเหวี่ยงอะไรยังไงตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสในการที่จะซื้อหุ้นธนาคารครับ
ค่ะสำหรับเอ่อสำหรับ เค ที บี ถ้าหากนักลงทุนติดต้นทุนบริเวณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ บาทแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้น่ากลัวครับเราคิดว่าหลุดครับ
อืมขึ้น
เราคิดว่าหลุดครับตอนนี้ถ้าให้มองกรอบ downside ของ เคที
ค่ะ
บี ก็อยู่แถวประมาณยี่สิบต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะถัวจะยังไงก็แถวประมาณยี่สิบต้นน่าสนใจครับ
อืมแต่ถ้าราคาปีห้าหกกับห้าเจ็ดล่ะคะตัวนี้
เอ่อตัวนี้ ตัวราคาเหมาะสมเรายังยังไม่เห็นประเมินไปถึงปีห้าเจ็ดนะครับยังเป็นราคาเหมาะสมปีห้าหกอยู่แต่ว่าเอ่อเท่าที่เห็นเนี่ยจะอยู่ที่เอ่อ
อ๋อค่ะ
fair price ประมาณที่ ถ้าดูของตลาดกว้างๆเลยมีตั้งแต่คนที่ให้ยี่สิบแปดถึงประมาณสักสามสิบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราคิดว่า fair price มีเยอะพอสมควรครับถ้าโลเอาไปปีหน้าก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ที่ไม่ได้ดูน่าเกลียดครับ
อ่า อ๋อสักวันจะมาสามสิบบาทให้เห็น <laughs> ค่ะค่ะที่พูดถึง เค ที บี ด้วยประเด็นของเอ่อเทรนด์เศรษฐกิจต่อจากนี้ไปใช่ไหมคะเรื่องการลงทุนเมกะโปรเจกต์
ใช่ครับเป็นประเด็นโดยภาพใหญ่แล้วก็ถ้ามองแล้วในแบงค์ทั้งหมดคนที่
ค่ะ
support เรื่องของเมกะโปรเจกต์เรื่องของสองล้านล้านบาทเนี่ย เค ที บี ก็น่าจะเป็นคนที่น่าสนใจในการที่จะมีได้ผลดีตรงนั้นในการปล่อยกู้ในการ support รัฐบาลต้องต้องบอกว่าอย่าไปกลัวการเมืองมากนะครับเพราะบางคนในอดีตจะมองว่าเอ้ย การเมืองเนี่ยไม่ดีหรือว่าการเมืองมา dominate เค ที บี ได้แต่วันนี้สถานการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ เค ที บี เนี่ยถูกกำกับดูแลโดยธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งไม่ซี้ซั้วนะครับแต่ว่าสถาบันการเงินรัฐแห่งอื่นสิอันนี้น่ากลัวครับเพราะว่าพวกนั้นนี่เขามีกฎหมายเฉพาะซึ่งไม่ได้ขึ้นตรงต่อธนาคารแห่งประเทศไทยเขาไม่จำเป็นต้อง
อืม
report เวลาไปปล่อยกู้นั้นปล่อยกู้นี้แล้วเสียหรือว่าสมมติไปปล่อยรับจำนำข้าวเสร็จแล้วเนี่ยจะได้เงินคืนไม่คืนเนี่ยอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เค ที บี ต้องบอกว่าโดยคุณภาพของสินทรัพย์ไม่ได้มีอะไรเป็นน่ากังวลเลยครับ
อืมค่ะค่ะก็ดีเนาะคุณกิตพลนะฮะ
ครับ
ก็ตามประเด็น เค ที บี กันต่อเนื่องอ่ะ
ครับพี่กิตพลครับแล้วทางด้านของอสังหาครับทางกสิกรมองตัวไหนบ้างครับ
ครับ อสังหานี่เอ่อณตรงนี้มองเป็นภาพอย่างนี้ครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอสังหาที่เราเชียร์มากๆอยู่สองตัวแล้วก็บ่อยๆเรื่อยๆก็คือพฤกษากับศุภาลัยนะครับสองคนนี้มี
อืม
backlog ครึ่งปีหลังที่ strong มากๆเลยเพราะฉะนั้นเอ่อก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเที่ยวนี้ถ้าเราไปดู bottom เมื่อสักรอบนี้แล้วขึ้นมาเนี่ยคนที่ขึ้นมาเยอะสุดเลยก็คือพฤกษากับตัวของทางด้านศุภาลัยนะครับที่สามจะเป็นพวก
ครับ
แอล พี เอ็น ที่นี้พอมาถึงช็อตตรงนี้เนี่ยเอ่อถามว่าหุ้นพฤกษาศุภาลัยน่าสนใจไหมก็ยังน่าสนใจอยู่เพียงแต่ว่าวิธีการจะซื้อหุ้นที่ outperform นี้เนี่ยไม่ควรจะมาไล่ฮะ เพราะไล่แล้วเดี๋ยวโดนนะครับบางทีจังหวะรุ่นแรงเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อหุ้นสองตัวนั้นอาจจะต้องรอจังหวะย่อสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเกิดคนกลัวว่าเอ๊ะแล้วเกิดมันไม่ย่อทำไงดีล่ะก็อาจจะไปหาหุ้นที่มัน laggard ในกลุ่มนี้ซึ่งอาจจะปลอดภัยกว่านะครับเพราะฉะนั้น laggard ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะอยู่ในตัวของทางด้าน เอส ซี Asset กับตัวของทางด้าน เอ่อของตัว A ตัวของทางด้าน เอส ซี Asset กับตัวของทางด้าน เดี๋ยว เอ พี นะครับแล้วก็สิริพวกนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเก็บพวกนั้นในช่วงสั้นๆเนี่ยจะมีความปลอดภัยกว่าเพราะว่าขึ้นมาน้อยกว่าตัวของ พี เอส กับศุภาลัยค่อนข้างเยอะครับ
ศุภาลัยก็ขึ้นมาเยอะนะครับพี่
อืม ค่ะ
ใช่ครับก็ต้องถือว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยฮะในเที่ยวนี้
ถ้า ค่ะ ถ้า
มีโอกาสย่อไปประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า
เออเราคิดว่าในในระดับการย่อเนี่ยมองไม่เกิน สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมองถ้านักลงทุนเห็นการย่อสักประมาณเรียกว่าอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราคิดว่าถือว่าเป็น pricing ที่ค่อนข้างดีครับ
อืมครับ
แต่ถ้าเทรดของ เอส ซี Asset ต้องเทรดแบบไหนกรอบตอนนี้สี่บาทแปดค่ะ
เอ่อตัวของทางด้านพวกตัว เอส ซี Asset ตรงนี้จริงๆเราคิดว่าเราไม่เกี่ยงราคามากเท่าไหร่ฮะเพราะว่า เอส ซี Asset เนี่ยจริงๆเที่ยวนี้จะเห็นว่าเขาลงน้อยนะฮะตั้งแต่เที่ยวที่ผ่านมาที่ตอนลงเนี่ยเพราะว่า เอส ซี Asset เป็นต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะตอนนี้ทุกคนเริ่มมามองช็อตของปีหน้าแล้วว่าเอ๊ะปีหน้าเนี่ยเอา property ตัวไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะ report กำไรที่มันโตขึ้นจากปีนี้ได้ซึ่ง เอส ซี Asset เป็นคนที่ตัวไม่ใหญ่นะครับเพราะตัวไม่ใหญ่ข้อดีก็คือว่ากำไรโอกาสที่มันจะโตขึ้นต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นไปได้นะที่อสังหาใหญ่ๆบางตัวเนี่ยกำไร ยังน่าจะโตอยู่เพียงแต่ว่าความโดดเด่นหรือเปอร์เซ็นต์ของการโตจะไม่สูงมากเท่ากับภาพของทางด้านปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เอส ซี เอส ตรงนี้เราคิดว่าน่าสนใจครับ อาจจะแทนที่จะใช้ต่อราคาอะไรมากก็แบ่งเงินไปสักสองก้อนครับ ก้อนหนึ่งก็ซื้อแถวประมาณสี่บาทตรงนี้แล้วก็เราคิดว่าต่อให้มีแกว่งบ้างก็ไม่เยอะครับ
กรอบบนเท่าไหร่คะถ้าเทรดอะฮะ แนวต้าน
ถ้า ถ้าเทรดนี่
ใช่
กรอบบนจะอยู่แถวประมาณที่สี่บาทสามสิบครับ
โอเคค่ะสามสิบตังค์เนาะ
อืมครับ
ครับ
อืมค่ะ ได้ค่ะ ก็มาเป็นระยะระยะเลยนะฮะคุณกิตพลค่ะ
ใช่ครับ ก็จะเป็น
ค่ะ
หุ้นที่เอ๊ะจะเห็นว่าจริงฟอร์มของเขาก็การเล่นก็ดีก็คือว่าไม่สวิงผันผวนมากไว้เป็นลักษณะของการยืนกับการไล่มากกว่า
ค่ะโอเค
ครับ
ฮะฮะได้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ